คุณตั๊กสิรินยานะคะถามว่า ถ้าเรามีความรู้สึกตื่นตระหนก ตกใจหวาดกลัวเราจะต้องทำอย่างไรอย่าลืมลมหายใจแห่งสติค่ะคุณตั๊กต้องเริ่มกลับมาหายใจให้เป็นเพื่อจะได้ไม่ตายทั้งเป็นการหายใจให้เป็นอย่างไม่ตายทั้งเป็นก็คือหายใจอย่างรู้ตัวทั่วพร้อมอ่อนโยนให้กายลมเนี่ยมันเป็นสะพานเชื่อมกายเนื้อดูนะคะกายลมเบากายเนื้อผ่อนคลายใจ ของเราจะมองเห็นความตระหนกแค่มาแล้วไป ความตระหนกตกใจเนี่ยมันจะไม่ทำให้เราเหมือนดิ้นรนแล้วก็ผิดพลาดแต่ว่าเราจะเห็นความตระหนกแค่เพียงขณะจิตเดียวแล้วจะเห็นความตระหนกสงบระงับทันทีเพราะสติอารักขาจิต หนึ่งลมหายใจแห่งสติเป็นสะพานเชื่อมกายกับใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันชีวิตทรงพลังความตระหนกจางคลายอยู่ด้วยจิตที่รู้ตื่นแล้วก็เรียนรู้กับการแก้ปัญหาตรงนั้นค่ะอันนี้ก็พยายามพูดให้ช้าลง ชัดขึ้นมีความสุขในการที่จะฝึกปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะยินดีรับใช้ค่ะ